มันมีรายงานคนหนึ่งมันมีผมไม่รู้ว่าเป็นผู้รู้เปล่านะ แต่เขาเป็นนายคนหนึ่งที่พยายามบางคนพยายามจะบอกเขาเป็นอาลิมเป็นผู้รู้เลยแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้รู้ไหม แต่มันมีคลิปของเขาหลุดออกมานะและเราคงจะได้เห็นนะในคลิปเหล่านี้ นะผมว่าก็แพร่ไปพอสมควรเขาพูดว่าอะไรครับ เขาพูดว่าผมจะอ่านประโยคของเขาเลยนะ เอาตอนท้ายรีบสรุปหน่อยเดี๋ยวนานนานมากไปเดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อซะก่อน เขาบอกว่าวันนี้อัลลอฮ์ให้เห็นแล้วอัลลอฮ์ให้เห็นแล้วสิ่งที่อิบนุตัยมียะฮ์ยืนยันแล้วยืนยันอีกว่า ถ้าขอให้ชีอะห์ช่วยรบกับยะฮูดหรือนาซารออันนั้นเพ้อเจ้อสิ้นคิด สรุปความหมายแล้วกันอิบนุตัยมียะฮ์เคยพูดว่ายะฮูดและนาซารอใช้ชีอะห์เป็นลา มาใช้ชีอะห์เป็นลามาฆ่ามุสลิมขี่ชีอะห์เพื่อฆ่ามุสลิมไม่มีวันที่ชีอะห์จะช่วยเหลือมุสลิมที่จะรบกับยะฮูด ผมบอกว่า จริงๆผมก็เชื่อนะอัลลอฮ์ให้เห็น วันนี้แหละอัลลอฮ์ให้เห็นจริงๆพี่น้อง ให้เห็นจริงๆว่าใครที่มัน โกหกมดเท็จ ใครที่มันเพ้อเจ้อใครที่มันสิ้นคิดอัลลอฮ์ให้เห็นจริงๆไอ้ที่มันบอกว่าชีอะห์ไม่มีวันทำแบบนั้นวันนี้ แหกตาดูบ้างไม่อยากใช้คำพูดนี้เลยมันอาจจะ ไม่สุภาพ แต่ก็คงไม่มีคำไหนที่จะหาเจอนอกจากคำนี้ เพราะว่าบางทีมันไม่เปิดตาแหกตาดู ว่าวันนี้ใครที่กล้าสู้กับยิวใครที่กล้าสู้กับ อิสราเอล นอกจากชีอะห์ใครที่กล้ายิงจรวดใส่ประเทศอิสราเอล หลังจากที่ซัดดามเคยยิงมา2 ลูกเองมั้งถ้าจำไม่ผิดเคยยิงขีปนาวุธถล่มอิสราเอลไป2 ลูก โอ้โหสรรเสริญกันหมดแต่วันนี้ชีอะห์ยิงเป็นร้อยร้อยลูกอย่างน้อยเขากล้าเปิดหน้ายิงกล้าประกาศว่าเราสู้กับอิสราเอล แล้วคุณน่ะกล้าพูดอะไรบ้างไหม คุณกล้าพูดอะไรบ้างไหม คุณกล้าแสดงออกอะไรบ้างไหมประเทศอิสลามกี่ประเทศวันนี้ มันคือความอัปยศที่ไม่กล้าแสดงออกไม่กล้ายืนหยัดเคียงข้างพี่น้องชาวกาซาด้วยซ้ำไป มันคือความน่าละอายคือยางอายเนี่ยมันต้องการจะบอกว่าไม่เหลือแล้วยังเหลืออีกเหรอ ถามจริงยังเหลืออีกเหรอยางอายที่มี นั่นในคำพูดเนี้ยที่พูดออกมาเมื่อกี้มันเป็นคำพูดที่เพ้อเจ้อสิ้นคิดมันโกหกมันพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีเลยว่าไอ้สิ่งที่นำเสนอออกมาเนี่ย มันโกหกทั้งอิบนุตัยมียะฮ์และไอ้คนนำเสนอ เพราะอะไรเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นย้อนแย้งกับสิ่งที่มันบอก เขาบอกว่าอะไรในสำนวนภาษาเขาบอกอดัลลุดะลีลิน อะลาอิมกานิชัยอินวุกูอูฮู คือการที่จะบอกว่าไอ้อะไรที่มันเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้เนี่ย เหตุผลที่ดีที่สุดเลยแหละคือการปรากฏขึ้นของมันวันนี้ชีอะห์เท่านั้นที่ถล่มอิสราเอล ชีอะห์เท่านั้นที่กล้ายืนเคียงข้างกับพี่น้องชาวปาเลสไตน์อย่างเป็นรูปธรรมนะยืนเคียงข้างอย่างเป็นรูปธรรมอย่างที่พี่น้องของฮามาสอิสลามิกจิฮาดต้องไปเยือนอิหร่าน ขอบคุณอิหร่าน นี่คือรูปธรรมที่ชัดเจน ที่คุณไม่สามารถตอบลูกหาบได้เลยต้องยัดข้อหาความเป็นชีอะห์ให้กับฮามาส มันคือความอัปยศ